จึ๊ก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์น้ำแข็งก็แรงเปล่าวะว้าวอะไรครับล็อกไว้ครับ เสร็จไหมอ่ะล่วงไปอีกตัวนึงเดี๋ยวล็อกครับ ดูดิ จวด <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเพื่อนไปดู Pathfinder เลเซอร์น้ำแข็ง <laughs> อ่าหลังจากใช้จรวดน้ำแข็งใหม่เชี่ยวเน่ไปแล้วครับผมมาลองใช้เลเซอร์น้ำแข็งเก่าๆอย่าง Skadi กันบ้าง Skadi ครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่ง Mark สามครับผม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ ยิงที่ระยะหกร้อยเมตรเช่นเดียวกับชิโอเน่ครับผมแต่ว่า reload สิบห้าวินาที คือแต่ว่ามันเป็น auto reload ไงคือชิโอเน่เจ็ดวินาทีก็บ่นแล้วนะอันนี้สิบห้าวินาทีเฮ้ยเราต้องมาลองเล่นไงครับผมเพราะว่ามันเป็น auto reload นะ ว้าวเน้นน้ำแข็งครับผมคุณก็มี skill จึ๊กๆล็อกไว้เจาะโล่อะไรอย่างนี้ไปเฮ้ยผมว่าปืนที่มันแรงแต่ว่า reload ช้าครับผมมันน่าจะเล่นสนุก นะครับผมเพื่อนๆไปครับไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Pathfinder เลเซอร์น้ำแข็งเนี่ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าวตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง Demon BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะเพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่างพอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้วในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไปและกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผมขอบคุณครับ Pathfinder ครับผม ใช้ Skadi อืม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  ใครเข้าเสาเราก็ล็อกไว้เลยนะหกร้อยเมตรนะไม่ต้องเห็นตัวก็ล็อกได้ น่าจะมีประโยชน์กับทีมนะ หวังว่า <laughs> โอเคไปดูกันครับผม จุดไหนจะเข้าเสาบ้างอะ ล็อกครับ โดนไปก่อนเลยนะโดนไปก่อนเลยครับโดนไปก่อนเลยครับ โอ้โอเคเราต้องแอบอะของเราหมดอะเฮ้ยคูรีมาครับ สักหน่อยเหอะสักหน่อยเหอะ เฮ้ยก็ได้นะล็อกครับ ล็อกได้ไหมอะเฮ้ยล็อกได้ว่ะ เฮ้ยมัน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 เร็วมันเร็วมันช็อตด้วยมันช็อตด้วยครับ อุ้ยแรง ไปก่อนถอยก่อนครับ ล็อกครับผม โอเค เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จไหม โอ้โหมันไม่ตาย อีกทีหนึ่งดิ ใส่ม้าเข้าไปอีกทีหนึ่งดิ โอ้ยแมงป่อง โอเค ไม่ไหวว่ะ กระดุกกระดิกอยู่อย่างนี้นะ ไม่รอดนะเฮ้ยลิงก์เลยครับ ลิงก์มาลิงก์มาล็อกครับ หมายหัวไว้ครับ เฮ้ยลิงก์หายตัว สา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 สวยแล้ว วินช็อตไฟฟ้าด้วยนะ ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเร็วล็อกครับ mark ไว้โอ้โหหายตัวอีกแล้ว Phase Shift อีกแล้ว ล่วงครับผม ว้าวโอเคเอาเสาไปก่อน โอ้ย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยล็อกครับ Phase Shift โอเคมันแก้ได้ด้วย Phase Shift นี่แหละเนาะเออ เฮ้ยแต่ปืนเราก็แรงนะปืนเราก็แรงนะอุ้ยเขาก็แรงเหมือนกัน โอเคครับผม อุ้ยเด้งว่ะเด้งว่ะล็อกครับผม นั่นไง เราหายตัวก่อน โอ้โห เสาหายหมดแล้วอ่ะเสาเราไม่ได้วิ่งเลยอ่ะ เราต้องไปเอาเสาแล้วล่ะ จัดการไปหนึ่งก่อนแล้ว <laughs> ทางผ่านทางผ่าน โอเค คืออ่าไททันมาแล้ว สองตัวด้วยเฮ้ยอยู่หลังเบสเวียไว้ก่อนครับ เข้าไม่ได้ว่ะ เอาจริงนะเข้าไม่ได้ มาครับ โอเคเรารีบก่อนนะรีบเดินก่อน วาบวาบโอเคนี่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 ครับตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวไหนที่มันจะตายนี่ครับ mark ใส่ไปครับล็อกไว้ให้เพื่อนเรายิงนั่นแหละ แล้วเราก็จะได้ skill เพิ่มขึ้นมาอ่านี่แหละเป็นแผนการของเรา ตอนนี้แรงขึ้นเจ็ดเจ็ดเจ็ดชั้นอ่ะ ว้า นี่ครับนี่เลย mark ไปครับ รับ damage เพิ่มขึ้นครับ โอเคนะเป็นตัวนี้ครับ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะจะเข้าเสาเหรอ ล็อกครับ เฮ้ยนี่ครับตัวนี้เออข้างล่างนี่เออเอาเกินระยะอีก โอเคเอฟเฟกต์น้ำแข็งครับรับ damage เพิ่มขึ้นอีกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างหลัง อะไรกันเนี่ย โว้ โอเคเอาเสาขึ้นก่อนครับมาแล้วมันมาแล้ว ตัวรีบแล้วเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอเฟล ตาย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  โอ้ยอะไรกัน จัดไปครับล็อกไว้ โอ้ หายตัวก่อนจ้า แต่เข้ามาข้างล่างก่อนครับผมไม่ไหวจริงๆล็อกไว้ครับ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ได้ดิ หุ่นเราไม่ไหวดิ โอ้ มีแต่ไททันแล้วตอนเนี้ย ดูดิ นู่นก็ไททัน ตัวไหนที่ไม่ใช่ไททันบ้างวะเนี่ย เฮ้ย โอเคครับผมล็อกไว้ครับ ตัวนี้กันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาตามหลังอีก แน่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 เฮ้ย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  ล็อกโดนไหม <laughs> โอ้โห เสร็จกันเสร็จกันล่วงแล้วล่วงแล้วครับเดมอน โอเค ลงมาก่อนได้ ลงมาก่อนได้ หลบก่อนได้ครับ ช็อตไว้ก่อนเลย ว้าว เฮ้ยเฮ้ยลิงครับผม ลิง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 เฮ้ยหายตัวนานจังวะ หายตัวนานมากเลยครับล็อกไว้ครับ เสร็จไหมอ่ะล่วงไปอีกตัวนึง โอเคเสาเราก็เหมือนว่าจะดีนะแต่มันก็ไม่ดีนะ เอออ๋อมีตัววิ่งอยู่มีตัววิ่งอยู่เพื่อนเรา ได้อยู่ครับผมล็อกไว้ครับ มีเนี่ยมีไอ้ปืนโค้งนี่แหละไอ้ตัวที่มันเนี่ยเนี่ยตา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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ช็อตแวะช็อตไปเข้าไปช็อตเข้าไปเสร็จไหมล่วงครับผมหายตัวก่อน ล็อกไว้ครับ โอเคได้เสาครับ เอ้ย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 หายตัว <laughs> ไม่ไหวแล้วหลบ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  โอ้ my god ตัวนี้อีกเหรอ ล็อกครับ โอ้ยต้องเอาเสาว่ะเราสู้ไม่ได้ไงหุ่นเราแบบมันเขาใช้ไททันกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ลงพวกๆเลยว่ะ หลบหลบนั่นไงโค้งหักศอกอีก อะไรกันวะเนี่ยมันโค้งเลยขนาดนี้ฮะ โค้งเวอร์ เสร็จกัน โอเคครับผมเราต้องเอาไททันลงมาบ้างแล้ว <laughs> ไปครับ กระแทกมันออกไป ปุ้ง แหมพอดีเลยนะขี่หัวไว้ขี่หัวไว้ มาจ้า มาจ้า อุ้ย burn เข้าไปครับ burn หิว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 แน่แน่ เดี๋ยวเราเอาไปเอาเสากลางครับด้วยการวิ่งติดตรงนี้ปั๊บเรียบร้อย เอาเสากลางคืนก่อนนะ โอเค คือเราต้องเอาเสาอะเฮ้ยเพื่อนอะไรอะไร อุ้ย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 เพื่อนขอหลบหน่อยขอหลบหน่อย โอเคแตง burn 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 โอเค ตอนนี้คือเหลือสองคนนะ ใช่ไหมอ๋อ เฮ้ยสามว่ะ ไปครับผม เราไปปกป้องเสาตรงนี้ก็ได้ ไม่ให้เอาคืนหรอกครับเราต้องเอาเสาให้ได้ก่อน โอ้ยนี่ไงนี่ไง หุ่นเราไม่ไหวเราก็ใช้วิ่งเสาแทนเกมเสาก็ต้องวิ่งเสาดี <laughs> ใช้ได้ โอเคครับผมมาดูสกอร์สักหน่อยสิ อาจจะไม่หวือหวาแต่ว่าช่วยทีมได้โคตรดีขอบอก ว้าโอ้โหสุดยอดครับผมเพื่อนเราวิ่งเสาดีมากอะ Pathfinder เลเซอร์น้ำแข็งครับผม ก็หวังว่าจะล็อกเลยจึ๊ก โอ้โหเฮ้ยเลเซอร์น้ำแข็งก็แรงเปล่าวะว้าว สุดเกิน เฮ้ยมันก็มันแรงอะแต่ว่าก็ติดที่ reload ช้าเนอะ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ โอเคตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยล็อกครับ ดูดิ จวด <laughs> เอ้ยอย่างเงี้ยอ่ะการ reload ของเจ้าปืนเนี่ยครับผมกับ skill ของมันน่าจะดูสัมพันธ์กันไอ้นี่ก็ไม่เข็ดนะก็มาเกิดตรงนี้ตลอดเลยนะ ปะล่าปะล่ามาปะล่ามาปะล่า <laughs> กล้าเดินออกมาปะล่า เออโอเคเราไปก็ได้ อันนะอันนะอันนะ เฮ้ยโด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 ล็อก ว้าว แต่ก็แป๊บเดียวป่ะ แหมเอาใหญ่เอาใหญ่เอเลบัสเอาใหญ่ เฮ้ยลืมลืมถ้าเกิดเรามีเชลโลล่ะถ้ามันมีเชลโลล่ะ เนี่ยนี่เอเลบัสบินใช้กันว่อนเลยวิหุย ใส่ mark เข้าไปครับ โอเคถ้าเกิดมันตายใน mark เราเราก็จะได้แต้มด้วย เรียบร้อยครับผม ตายก่อนที่ mark จะ <laughs> หมดก่อน mark หมดก่อนโอเคตัวนี้ครับ ล็อกครับ เฮ้ยหายตัว โอเคไอ้นี่เหรอลิงเหรอ ใช่ป่ะ โอ้โหดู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 เสร็จเลย อะจวบจวบล็อกครับผม ว้าวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจ้องเราเนี่ยเอามันเอาว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เสียววาร์ปเสียววาร์ปเลยโอเคเราต้องค่อยๆไปครับ โอ้ยมาครับ เรียกว่าหมายหัวหมายหัว เฮ้ยมันหนีได้มันหนีได้อ้าว นี่ครับผมซ้อน skill เราเข้าไปอีก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เราจะ เฮ้ยมันจะโผล่มาทางนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ดิมันโผล่มาทางนี้ดิ ถอยแล้วครับ <laughs> ถอยแล้วครับ ถอยแย้ว กล้าโผล่มาหรือเปล่าเฮ้ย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 ยังป่องครับ เสร็จไป ว้าว แต่น้ำแข็งช็อตเข้าไปครับ โอ้ยยอโอ้ยยอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเริ่มเริ่มบุกมาแล้วว่ะเริ่มบุกมาแล้วว่ะ โอเค ตัวไหนเดียตัวไหนเดีย ไอตัวนี้ครับ เฮ้ยวับวับ มันป่องแน่เลย ไปก่อนครับผมมันมันมันกระจุกกระจิกน่ารำคาญกระสุนมันนะนะ ตัวนี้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  เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม บุรีเหรอ มาครับแล้วก็ล็อกด้วย โอ้โหมันมันหลบได้ก่อนมันหลบได้ก่อนเฮ้ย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 เฉินโลครับ ว้าวว้าว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขาวาร์ปมาอ้าวหมดเลยเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ย เจ๋ง โอ้นี่นี่นะนี่นะหกร้อยเมตรเราไม่ถึง <laughs> ที่ล็อกครับผมปุ๊บ เจาะโล่ครับ โอ้โห เฮ้ยปืนมันแรงจริงๆอ่ะแต่ว่ามันแค่ reload นานไง ดูดีดูดีไอ้นี่ Crisis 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 ครับ ผมมันหลบก่อนได้ ล็อกไว้ครับ เฮ้ยหายตัวเลยว่ะตัวอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไม่เป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาอุ้ยเก้าร้อยเมตรเนี่ย ไททันแน่เลย ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ ตัวไกลๆอยู่ใกล้ไก่ อยู่ใกล้ไก่ ล็อกครับ mark ไว้ครับให้เพื่อนเราจัดการ จัดการได้ไหมเพื่อน หรือว่าเรายิงเองได้ไหม เฮ้ยตัวนี้ครับ โอ้ เสร็จเลย ว้าว ตัวนี้ตัวนี้แหมมันมันคึกคืนว่ะดูแบบเฮ้ยเราอยู่แบบปืนมันแรงมันก็เล่นดีเล่นเล่นมันนะเนาะ แล้วปัญหาคือ แหมมันอยู่ข้างหลังโถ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  ทีนี้ครับอยู่ในระยะหกร้อยเมตรแล้วปืนมันหกร้อยเมตรนะ มันก็ไม่ได้แบบหูยนั่นไงนั่นไง อะไรเนี่ยเจอไททันมันจะไปรอดเหรอ โอเค เสร็จไหมอ่ะตัวนี้ครับ เสร็จไปอีกตัวหนึ่ง ว้าว นะหลบหลบไททันก่อนไอตัวไททันตัวแสบเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ตอนนี้มันบินบินอยู่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอเคครับ ล็อกครับ อ่าอยู่ข้างหลังเหรอ ว้าวอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> เราอีกแล้วเฮ้ยมันปืนโค้งเป็นโค้งหักศอกเป็นโค้งยูเทิร์นเลยนะ โอ้ยโค้งเกิน โอ้ยยาโอ้ยยา ไอ้นี่ตัวอะไร แอบดูก่อนโผล่มายัง โผล่มายังตัวนี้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 นี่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  โอเคครับ stack damage เราโหดๆแล้วอ่ะเออ ล็อกครับผม mark ไว้ mark ไว้อ๋อลุกลุกลุกแอบก่อนเลยเป็นโค้งมันมา อู้น่ากลัวเป็นโค้งอ่ะ เนี่ยลงไปก่อนละลงไปก่อนละ เฮ้ยตัวนี้ครับหายตัวมาตัวอะไรวะ ล็อกครับ เสร็จครับผม mark ไว้โอ้โหแรงเลยแหละ เลยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่ม ศัตรูเขาเริ่มบุกเข้ามาแล้วว่ะ ว้าว โอเคนี่ลุกครับผมอุ้ย อุ้ยล็อกไว้ ชัวร์ชัวร์มันเล่นเราชัวร์ <laughs> แอบก่อนเบสเวียด้วยโอ้โหเต็มไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย mark ไว้ครับผม ว้าวว้าว เสร็จกันเสร็จกันติดอีกโถเอ้ย นะได้ได้กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยไอเลเซอร์น้ำแข็งครับผมหมายว่ามันจะ reload นานอ่าแต่ว่าเราก็มี trick ไงคือถ้าเกิดศัตรูตัวไหนครับผมโดนเพื่อนเรากำลังเล่นอยู่ใกล้ๆตายเนี่ยเราก็ใส่ skill ปึ๊บเข้าไปพอตัวนั้นตายปุ๊บเราก็ได้ skill hunter กลับมาด้วยอ่าเฮ้ยแล้วคราวนี้พอมันซ้อนกันได้หกชั้นครับผม ก็ยิงโคตรแรงเลยแล้วพอใส่ skill ใส่ศัตรูปุ๊บเจาะโล่ใช่ไหม มันก็จะยิงเข้าเนื้อเต็มๆครับผมเฮ้ยโคตร work แล้ว skill ของเจ้า Pathfinder เนี่ยเวลา cooldown นะเฮ้ยมันก็ดูจะสัมพันธ์กันกับการ reload ของเจ้า Skadi ครับผมพอใช้ skill ได้หยุดศัตรูปุ๊บเจาะโล่ปั๊บเราก็ยิง Skadi เต็มๆอัดเข้าไป ว้าวสุดยอด ผมว่าเฮ้ยไม่คิดเลยนะว่าเจ้า Skadi เจ้าเลเซอร์น้ำแข็งเก่าๆเนี่ยเฮ้ยมันจะเล่นแรงเล่นดีขนาดนี้ครับผมกับเจ้า Pathfinder ตัวนี้ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยดีว่ะโอเคครับผมเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้า Pathfinder เลเซอร์น้ำแข็งเนี่ยเพื่อนๆชอบหรือเปล่าและระหว่างชิโอนี่กับเลเซอร์น้ำแข็งเนี่ยเพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Pathfinder ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เบาเลย หลบเหอะ เรากำลังจะชนะนะ เพื่อนต้องหลบแล้วนะ นะไม่งั้นเสมออีกนะหลบเลยเพื่อนโอเคหลบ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  อ่า ไม่ไม่ชนะก็เอาเสมออ่ะเอาดิเฮ้ยเกิดมาอีกเหรอ หู โอ้ยตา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 ยเพื่อนโห เพื่อนไม่เกิดก็ได้นะเอาจริง เกิดอย่างเงี้ยนั่นไงโอ้ยเพื่อน <sighs> คือแพ้วินาทีสุดท้าย อือหือ คือถ้าเกิดเพื่อนไม่ลงตัวจริงๆผมก็เอาตัวรอดได้นะเอาเอาจริงนะ เล่นอะไรกันวะเนี่ย